สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ มื้อนี้สิพามา <coughs> ไถเตรียมดินนะครับนี่ ปลูกบักอึนะครับ ปลูกฟักทอง ถ้าผู้ใดสิปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ หรือว่าช่วงเดือนเมษานี่นะครับ ก็เตรียมดินไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาลงนะครับนี่ สิทดลองเบิ่ง 3 ไร่นะครับ ถ้าท่านใดสิปลูกก็เตรียมดินไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมื้อใดซื้อในมากล้า เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับผู้ที่สิปลูกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เตรียมดินไว้นะครับ ปลูกพร้อมกันไปเลยนะครับ หรือว่าช่วงนี้นะครับ หรือว่าท่านใดบ่ทันปลูกก็ <coughs> จั่งใดล่ะ ก็ศึกษาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิเตรียมดินไว้ ผมสิลงช่วงนี้นะครับ ก็ทดลองเบิ่งนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่นะครับ ส่วนมากผมจะปลูกแต่ปลายฝนต้นหนาวนะครับ แต่ว่านี่สิมาลองเบิ่งนะครับ ช่วงต้นฤดูฝนนี่นะครับ สิเตรียมดินไว้นะครับ ฟักทองที่ผมปลูกทดลองไว้ ออกยอดแล้วครับนี่ บ่มีเวลาได้เพียรเลยนะครับ ไปแต่นำรถไถ หญ้าก็บ่ได้เอานะครับ กำลังตัดหญ้าเมื่อเช้านี้นะครับ ของผมสิเป็นการเพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดปลูกเอา สิคลุมผ้ายางนะครับ เพราะว่าบ่ให้หญ้าเกิดนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนนี่หญ้าสิเกิดได้นะครับ เพราะว่าดินซุ่ม ถ้าดินซุ่มหญ้าก็เกิดนะครับ ก็เลยสิคลุมผ้ายางเอานะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้หญ้าเกิดขึ้นมาได้นะครับ ก็ท่านใดนะครับ สิปลูกพร้อมผมก็เตรียมดินไว้นะครับ พอดีก็ปลูกพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวมื้อซื้อในมากล้า เดี๋ยวผมสิแจ้งให้ฮู้อีกเทื่อนึงนะครับ ทดลองเบิ่ง3 ไร่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เหลือก็เป็นปลูกแตงกวานะครับ เป็นผักหอมเปรย์ ก็เป็นปลูกหญ้าให้งัวนะครับ ผักข้างลุ่มเหมือนผมก็สิหว่านข้าวนะครับ ตัวนั้นสิปลูกช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ ตัวนั้น ท่านใดสิปลูกก็เตรียมดินไว้นะครับ วันนี้มาบอกนะครับว่าสิเตรียมดินปลูกฟักทองนะครับ มาชวน FC ผู้ใดสิปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ เตรียมดินไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีตามเคยนะครับ